สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ถ้าเปิดมาเจอช่อง Krunan Channel นะครับ ฟังดูแล้วเห็นว่าเป็นการสอนที่น่าสนใจนะครับ ก็ขอฝากรบกวนด้วยนะครับ ช่วยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคุณครูก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ
5 วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.5 ทั่วประเทศนะครับนะที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องหัวเรื่องว่า transport นะครับ transport แปลว่าระบบการขนส่งนะครับ หรือว่าคมนาคมนะครับนะ vocabulary นะครับ แปลว่าคำศัพท์ means of transport นะครับ mean ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าหมายถึงนะครับ แต่แปลว่าวิธีนะครับนะวิธีของการขนส่ง หรือว่าวิธีของระบบการขนส่งมีกี่วิธีนะครับนะ ก็อย่างก็บอกว่าให้ listen and say นะครับก็บอกให้ฟังแล้วก็ให้พูด which of the following คำไหนในต่อไปนี้นะก็คือคำข้างล่างนี้นะครับ ที่ขอให้มานะครับนะ Can you see ที่คุณสามารถเห็นได้ in the picture ในรูปภาพนะครับ เดี๋ยวจะมีรูปภาพด้านล่าง มาแปลกันเลยนะครับนะคือ van นะครับ van van ตัว V เนี่ยลำบากหน่อยนะครับ เวลาพูดภาษาอังกฤษต้องกัดริมฝีปากนะครับนะ van van นะครับ ไม่ใช่ van นะไม่ใช่ปากจูนะไม่ใช่ van นะครับนะ van ออกให้เป็นฝอฝานะครับ van แปลว่ารถตู้นะครับ horse แปลว่าม้านะครับ steamboat แปลว่ารถแปลว่าเรือไอน้ำนะครับ เรือที่วิ่งโดยระบบไอน้ำนะครับ carriage นะครับ ระหว่างเดี๋ยวนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวคุณครูให้ไปดูข้างล่างจะได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ carriage chariot hovercraft นะครับ แล้วก็ wagon นะครับ แล้วก็ stagecoach นะครับ แล้วก็คำว่า cruise ship นะครับนะมาดูข้างล่างนี้นะครับนักเรียนจะได้เข้าใจ เพราะมันแปลคล้ายๆกันมากเลยนะครับนะ นั่นก็คือ chariot นะครับ chariot แปลว่ารถลากสองล้อนะครับ โดยมีม้าหนึ่งตัวนะครับ ไม่มีหลังคานะนี่คือเขาอธิบายละเอียดอย่างนี้เลยนะครับนะ ส่วน carriage นะครับ เป็นรถลากนะครับสี่ล้อนะครับนะ โดยมีม้าหนึ่งตัวหรือหลายตัวนะครับสำหรับให้ผู้โดยสารนั่งหลาย ๆ คน ใช้สำหรับเป็นรถโดยสารนะครับ ส่วน chariot เป็นรถส่วนตัวนะครับ ความแตกต่าง ส่วน wagon นะครับก็เป็นรถลากเหมือนกันนะครับ สมัยก่อนแล้วก็เป็นสี่ล้อนะครับ ม้าหรือวัวนะครับ ลาก2-4ตัวนะครับสำหรับขนส่งสินค้าที่มีน้ำหนักมาก ส่วน stagecoach นะครับนะเป็นรถลากสี่ล้อขนาดใหญ่นะครับ โดยมีม้า4-6ตัวนะครับสำหรับส่งผู้โดยสาร หรือรับส่งจดหมายนะครับนะ ซึ่งมักจะมีเส้นทางประจำนี่เขาบอกรายละเอียดนะครับในสมัยก่อน ส่วน hovercraft นะครับแปลว่าเรือสะเทินน้ำสะเทินบกนะครับนะ นอกจากนั้นก็ cruise นะครับ cruise ship นะครับก็เรือสำราญ แล้วก็ hovercraft นะครับเรือที่แล่นได้อย่างรวดเร็วนะครับ hovercraft ดังนั้นศัพท์อื่นมาดูกันต่อนะครับศัพท์อื่นที่ยังไม่ทราบก็คือนะครับ metro นะครับแปลว่ารถไฟฟ้าใต้ดินนะครับนะ train รถไฟนะครับ aeroplane นะครับเครื่องบิน sailboat นะครับก็คือเรือใบนะครับ steam train นะครับก็คือรถไฟใช้พลังงานไอน้ำนะครับ bus นะครับก็คือรถบัสหรือรถโดยสารนะครับประจำทาง helicopter ก็แปลทับศัพท์เลย ferry นะครับก็เรือเฟอร์รี่นะครับ motorbike นะครับแปลว่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับ bicycle ก็รถจักรยาน car ก็รถยนต์นะครับ hot air balloon นะครับ ก็คือบอลลูนที่ใช้จุดไฟนะครับ ไม่หมายถึงว่า <laughs> ไม่ใช่เอาบอลลูนมาจุดไฟนะครับ คือ ถ้านักเรียนเคยเห็นภาพแบบเด็กสมัยนี้เห็นอยู่แล้วนะครับนะจุดไฟก่อไฟข้างล่างที่เป็นตะแกรงนะครับ แล้วก็ใช้ เป็นบอลลูนนะครับนะ ถ้าพูดตามหลักวิทยาศาสตร์ถ้าคุณครูจำไม่ผิดนะครับนะ ไอร้อนตรงนั้นนะครับ มันจะทำให้อากาศนะครับ ไล่อากาศดีออกไปไล่ออกซิเจนออกไปนะครับ มันก็จะทำให้เบาเบาปั๊บมันก็ทำให้ลอยได้ ไม่รู้คุณครูอธิบายถูกหรือเปล่านะตามหลักวิทยาศาสตร์นะนั่นก็เรียกว่า hot air balloon นะครับ โอเคจบนะสำหรับคำศัพท์ตรงนี้ มาดูคำศัพท์อีกชนิดหนึ่งนะครับ ในหนังสือที่ขอให้มานะครับ ก็คือคำว่า develop นะครับ develop เป็นคำกริยาแปลว่าพัฒนานะครับ sailboat นะครับแปลว่าเรือใบเมื่อกี้ทับศัพท์ทับสองครั้งนะครับซ้ำ come along นะครับคำว่า come along นี่หมายถึงว่าเดินตามมาหรือว่าตามไปนะครับนะ come along with me please ก็คือให้เดินตามหลังฉันมาเลย main form นะครับ main form ก็คือรูปแบบหลักนะครับนะ form และรูปแบบนะครับนะ main แปลว่าหลักแปลว่าสำคัญ main form ก็รูปแบบหลัก chariot เมื่อกี้นะครับ อธิบายไปแล้วนะครับ รถลากชนิดหนึ่ง wind blow นะครับ ก็คือลมพัดนั่นเองนะครับ หรือการพัดของลมนะครับนะ sail ก็คือใบเรือนะครับ engine แล้วเครื่องจักรนะครับนะเครื่องจักรเครื่องยนต์ thanks to นะครับ ก็คือขอบคุณต่อนะครับนะ thanks to boil water นะครับ boil water ก็คือน้ำต้มนะครับ idea นะครับ แปลว่า idea แปลว่าอุดมคติอุดมการณ์นะครับ wing แปลว่าปีกนะครับ หรือถ้าเป็นคำกริยาก็แปลว่าแกว่งนะครับ wing design แปลว่าออกแบบนะครับ basic แปลว่าพื้นฐานนะครับ long distance แปลว่าระยะทางไกล โอเคครับผมนี่คือคำศัพท์นะครับนะ เมื่อทราบคำศัพท์แล้วมาแปลในเนื้อเรื่องกันเลยครับ เนื้อเรื่องเขาพาดหัวไว้ว่านะครับ travel through time travel through time นะครับ ก็คือการเดินทางผ่านกาลเวลานะครับ การเดินทางผ่านกาลเวลา นะครับ travel แปลว่าการเดินทางนะครับ through แปลว่าผ่าน time แปลว่าเวลา การเดินทางผ่านกาลเวลานั่นก็คือการเดินทางระบบการขนส่งตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ เขาก็เลยเกริ่นไว้ว่า people use horses and boats thousands of years ago แปลว่าผู้คนนะครับ สมัยก่อนนั้นใช้ม้านะครับ แล้วก็ใช้เรือ หลายหลายพันปีมาแล้วนะครับนะในการเดินทาง thousand เติม s เนี่ยแปลว่าหลายพันปีนะครับ But แต่ว่า now อ๋อไม่ใช่ now how ครับผม But แต่ว่า how did they develop แล้วพวกเขาพัฒนาระบบการขนส่งหรือระบบการเดินทางนั้นอย่างไรนะครับ If the motor horse and carriage ถ้าเกิดว่าม้าสมัยก่อนนะครับนะที่ใช้จูงลากด้วยตัวเดียวแล้วก็หลายตัวนะครับนะคำว่า motor horse and carriage ตามที่ได้อธิบายไปนะครับนะคำว่า carriage For example ตัวอย่างเช่นนะครับ ตอนนี้พัฒนามาใช้อุคานะครับ ใช้รถ What about sailboat แล้วเรือใบล่ะนะครับ พัฒนาไปเป็นอะไรนะครับ ในเมื่อรถ ใช้ม้าลากนะครับ ได้พัฒนามาเป็นรถยนต์ แล้วเรือใบล่ะพัฒนาไปเป็นอะไร And why did trains and planes come along so much later? และในเวลาต่อมานะครับ ก็ยังมีรถไฟฟ้าแล้วก็ยังมีเครื่องบินตามหลังมาเรื่อยๆนะครับนะในภายหลังคือระบบการขนส่ง แม้ที่คุณครูแปลตรงนี้รู้สึกว่ามันจะไม่ get เหมือนกับที่คุณครูกำลังแปลสดๆนะครับเอาเป็นว่านักเรียน ฟังตามที่คุณครูแปลสดๆไปเมื่อกี้นะครับนะบางครั้ง แปลไว้ก่อนบางทียังไม่ get เท่าไหร่นะครับผมแต่พอนำมาสอนนี่โอ้โห get นะครับ ว่าจะแปลว่าอย่างไรดี โอเคครับมาดูหัวข้อแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือนะครับ 3500 BE คำว่า BE ตรงนี้ย่อมาจาก before Christ นะครับนะก็คือก่อนคริสตศักราชนะครับ เมื่อ 3,500 ปีก่อนคริสตศักราชนั้นนะครับนะ horses used to be the main form of transport ก็คือการเดินทางด้วยม้านะครับ และเคยนะครับ used to แปลว่าเคย be ว่าเป็นนะครับ เคยเป็น the main form main form แปลว่ารูปแบบการขนส่งเป็นหลักนะครับ เป็นหลักเป็นใหญ่เป็นสำคัญนะครับนะในการ transport ในการขนส่ง As early as 30,000 BC people travel by chariot นะครับ Early แปลว่าเช้าตรู่ early ในที่นี้ก็คือแปลว่าต้นยุคก็แล้วกันนะครับนะต้นยุคก่อนคริสตศักราช 3,000 ปีนะครับนะต้นยุคก่อนคริสตศักราช 3,000 ปี ผู้คนก็จะเดินทางโดยใช้รถม้าที่ ใช้ม้าลากนะครับ แต่ไม่มีหลังคานะครับ ม้าตัวเดียวรถสองล้อนะครับนะ chariot ตามที่ได้แปลไปในเบื้องต้นนะครับ นะ ทีนี้ in the Middle Age นะครับในยุคกลางๆหลังจากนั้นมานะครับ carriage ตัวนี้นะครับนะออกจาก chariot เปลี่ยนมาเป็น carriage นะครับก็คือมีม้าสองตัวแล้วก็มีรถสี่ล้อเข้ามานะครับ The change to wagon wagon ก็ใช้ทั้งม้าหรือทั้งวัวนะครับสองตัวสี่ตัวสามตัวขึ้นไป แล้วก็นี่นะครับเขาเขียนวงเล็บไว้ว่า two or four horses นะครับ ใช้ม้าสองตัวถึงสี่ตัวนะครับในการลากเรียกว่า wagon นะครับ Then แล้วนะครับแล้วต่อมานะครับก็พัฒนาขึ้นเป็น stage coach นะครับ ซึ่ง ใช้ม้าหรือวัวประมาณ 5-6 ตัวนะครับ แล้วก็บรรทุกได้มากกว่าเดิมนะครับเนี่ย ใช้ four or six horses นะครับ โอเคนะ Nowadays นะครับแปลว่าปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้นะครับ people mostly travel by car ผู้คนนั้นจะเดินทางด้วยรถยนต์แล้วนะครับผม because it is fast and easy เพราะว่ามันทำความเร็วได้นะครับ และก็สะดวกสบายง่ายด้วยนะครับนะ นี่ก็พูดถึงย้อนยุคก่อนคริสตศักราช 3,500 ปี และพูดจนถึงปัจจุบันนี้เลยนะครับ nowadays นี่คือรูปแบบที่หนึ่งนะครับ คุณครูแปลให้ไปรูปแบบที่สองครับ เอาให้ดูภาษาไทยอีกทีหนึ่งนะครับนะ รูปแบบที่สองครับผมก่อนคริสตศักราชนะครับ 3,100 ปีนะครับผม เขาบอกว่า ancient Egyptians นะครับก็คือ ผู้คนชาวอียิปต์โบราณนะครับ Egyptian ancient แปลว่าโบราณนะครับ Egyptian แปลว่าชาวอียิปต์ build the first sailboat ได้สร้างนะครับเรือใบขึ้นมาเป็นครั้งแรกเลยนะครับ first sailboat ไปสองครับ the wooden boats move by means of wind blowing into a sail แปลว่านะครับเรือนั้นทำจากไม้นะครับนะเรือใบนั้นทำจากไม้ แล้วมันก็วิ่งได้โดยวิธีนะครับ means แปลว่าวิธีนะครับ วิธีของการใช้ลมพัดนะครับ ลมพัดพัดไปที่นะครับใบของเรือ ผ้าใบของเรือนะครับ ไม่ใช่ใบพัดนะครับ ผ้าใบของเรือ พอแปลอย่างนี้นักเรียนก็ฟังเข้าใจนะครับนะนี่คือคุณครูแปลตามคำศัพท์นะบอกแปลเป็นสำนวนก็คือเรือใบนั้นก็คือใช้วิธีเดินเรือโดยให้ลมพัดไปที่ผ้าใบของเรือนะครับ เรือก็จะแล่นไปได้ ต่อไปก็ they also used to have long wooden oars นะครับ wooden oars พวกเขาในนี้ก็คือชาวอียิปต์นะครับนะจะใช้นะครับ also ไปด้วยเหมือนกัน used to แปลว่า used to แปลว่าเคย นะครับ เคยมีนะครับ have แปลว่ามี long wooden oars แปลว่าไม้พายนะครับ oars แปลว่าไม้พาย ไม้พายที่ทำด้วยไม้นะครับนะที่ยาวๆนะครับเพราะเรือใบเป็นสูงนะครับนะต้องใช้ไม้พายที่ยาว If there was no wind นะครับใช้ไม้พายนั้นในกรณีที่ไม่มีลมนะครับนะเมื่อไม่มีลมพัดเรือใบก็แล่นไปไม่ได้นะครับ เลยต้องมีไม้พายสำรองเอาไว้ และ men นะครับผู้ชายนะครับกำยำล่ำสันจะ use these oars จะใช้ไม้พายเหล่านี้นะครับผมในการ to move the boat ในการทำให้เรือเคลื่อนไหวก็คือทำให้เรือแล่นนะครับ สวัสดีครับนะน้องเอนะครับนะชนะภัยใจกว้างแหมคิดถึงเหลือเกิน เห็นทำกับข้าวเห็นทุเรียนทีไรนะครับ น้ำลายไหลเลย <laughs> สบายดีนะน้องเอนะเอาไปต่อครับผม To move the boat through the water ก็คือเรือแล่นไปผ่าน น่านน้ำไปได้นะครับ through แปลว่าผ่าน the water น้ำนะครับ หัวข้อต่อไปก็คือ in the modern time แต่ในสมัยนี้นะครับ ทันสมัยนะครับนะ modern time ก็คือช่วงที่ทันสมัยแล้วนะครับนะแปลอย่างนั้น time แปลว่าเวลา modern แปลว่าทันสมัย boats นะครับ เรือหลายๆลำ are meant to and are made to ตัวทีครับ ทำมาจากโลหะนะครับนะไม่ได้ทำมาจากไม้แล้วนะครับ and have engine และก็มีเครื่องยนต์เข้ามาแล้วนะครับนะ They also larger และก็เป็นเรือลำใหญ่โตมโหฬารนะครับนะเครื่องบินลงจอดได้เป็น หลายๆสิบลำนะครับ safer นะครับ แล้วก็ปลอดภัยกว่านะครับนะ and quicker สามารถจะแล่นเรือได้อย่างเร็วกว่านะครับ quicker than in the past กว่าเหตุการณ์ในอดีต จบเลยสำหรับหัวข้อนี้ แหมรูปของคุณครูก็ยังใหญ่ เขาบอก thanks to industrial revolution แหม ติดที่ปลายลิ้นนะครับนะ ขอบคุณนะครับนะ ระบบ นวัตกรรมนะครับ เกี่ยวกับโรงงานอุตสาหกรรม นั่นก็คือโรงงานอุตสาหกรรมได้พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ขอขอบคุณมากๆ นั่นก็คือ humans นะครับ มนุษย์ได้ learn ได้เรียนรู้ how to make machine ในการที่วิธีที่จะใช้เครื่องจักร and use them for travel และก็นำมันมาใช้ในระบบการเดินทาง In the 18,000 นะครับ ในปีคศ 1800 นะครับนะ มี S อ๋อมี S ตรงนี้นะครับนักเรียนคำว่ามี S เนี่ยนั่นก็หมายความว่าให้บวกเพิ่มเข้าไปอีก 10 ปี นั่นก็คือในปี 1800 จนถึงปี 1810 นั้น people ผู้คน used to นะครับ use เติม ed นะครับ used to แปลว่าเคยนะครับ ไม่ได้แปลว่าใช้นะครับนะแปลว่าเคย เคย travel เคยเดินทางนะครับ by steam train โดย รถไฟ โดยใช้พลังงานไอน้ำนะครับนะ steam train. It has a steam engine นะครับ แน่นอนนะครับต้องมีเครื่องจักรที่ผลิตพลังงานกระแสไอน้ำนะครับ มีกระแสไอน้ำเพื่อไปหมุนเครื่องจักรนะครับ ต้องอธิบายอย่างนี้ ไม่ใช่เครื่องจักรผลิตไอน้ำ ใช้น้ำต้มเฉยๆเนี่ยครับนะแล้วพลังงานแรงดันของน้ำต้มนะครับ ไปหมุนเครื่องจักรนะครับ That move the train by boiling water นั่นนะครับเขาก็อธิบายว่าทำให้รถไฟนั้นวิ่งได้ก็โดยใช้พลังงานน้ำต้มนะครับ พลังงานไอน้ำจากการต้มน้ำนะ แล้วทุกวันนี้นะครับ Today is the metro is very popular นั่นก็คือรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ Metro เนี่ยในประเทศอังกฤษนะครับ ใช้ อังกฤษหรือสหรัฐนะครับนะเขาเขียนไว้ในรายละเอียดนะครับนะ จะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ บางประเทศจะเรียกว่า tube นะครับนะ TUBE YouTube เนี่ยนะครับนะ tube ตัวนั้นนะครับแปลว่ารถไฟฟ้าใต้ดิน Is very popular นะครับ เป็นที่นิยมกันมาก It runs on electricity นะครับ มันจะวิ่งด้วยระบบไฟฟ้านะครับนะ เพราะเขาเรียกว่ารถไฟฟ้าใต้ดิน And it is below the ground แล้วก็มันก็อยู่ใต้ดินนะครับ รถใต้ดิน The new trains นะครับ รถไฟสมัยใหม่นี้นะครับ are fast and direct สามารถวิ่งได้เร็วอย่างมากนะครับ และก็วิ่งตรงไปเลยนะครับนะไม่มีการคดโค้งตัดทางทีเดียวตรงไปเลยนะครับ Direct. Their idea for their ที่หมายถึงผู้คนนะครับนะผู้คนมีอุดมคตินะครับนะไอเดียและอุดมคติอุดมการณ์ For people สำหรับผู้คนนะครับนะ traveling between cities ในการเดินทางระหว่างเมืองต่างๆ ก็จะใช้รถไฟนะครับ เพราะสามารถที่จะทำเวลาได้นะครับ จบสำหรับหัวข้อนี้ ไปหัวข้อหนึ่งนะครับ ก็ปีในปีคศ 1900 นะครับนะ humans แปลว่ามนุษย์นะครับ มนุษย์ first travel through the air นั่นก็คือเดินทางครั้งแรก ในทางอากาศนะครับ ก็คือเดินทางโดยเครื่องร่อนนะครับนะในปีคศ 1900 In hot air balloon นะครับ โดยใช้บอลลูนที่ใช้ลมร้อนนะครับนะตามที่อธิบายไปเบื้องต้นนะครับ ในปี 1783 Soon นะครับ หลังจากนั้นอีกไม่ช้านะครับนะ people came to see that wings ผู้คนก็จะมาพบกับการใช้เครื่องร่อนชนิดใหม่นะครับ ไม่ได้ใช้บอลลูนนั่นก็คือมีปีกเสริมเข้ามานะครับ and engine แล้วก็มีเครื่องยนต์เข้ามาด้วย were the best way to move a machine through the air ซึ่งเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้เครื่องจักรนั้นเดินทางผ่านไปในอากาศได้อย่างเร็วกว่าใช้บอลลูน นั่นก็คือมีเครื่องจักรและก็มีปีก ก็คือกลายมาเป็นเครื่องร่อนนั่นเองนะครับ และตบท้ายด้วย engineers design basic aeroplane วิศวกรนะครับก็ได้ออกแบบนะครับนะเครื่องบินพื้นฐาน aeroplane basic aeroplane in the early 19 1019 นะครับ ในต้นๆนะครับนะคำว่า early นี่ในต้นยุคคศ 1900 ถึง 1910 นะครับนะก็ได้สร้างเครื่องบินลำแรกขึ้นมา และปัจจุบันนี้นะครับ flying is now the best way to travel long distance แปลว่าสมัยนี้นะครับ การเดินทางด้วยเครื่องบินนั้นเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเดินทางไปยังสถานที่ที่มีระยะทางไกล แน่นอนนะครับนะไปต่างประเทศอย่างนี้ ไปเครื่องบินจะไวกว่านะครับ สมัยก่อนไปเรือตั้ง2-3 เดือนนะครับ กว่าจะถึง จบนะครับนี่คือความเป็นไปมาของระบบการขนส่งที่วันนี้กับผมนำมาแปลให้นะครับ ยังไม่ได้จบการไลฟ์สดนะครับ ไปต่อครับเขาบอกว่าให้ list the form นะครับ ให้นำรูปแบบของการขนส่งนะครับ transport ตามตัวอย่างที่หนึ่งให้มาจัดอยู่ใน heading นะครับ ในหัวข้อ 3 หัวข้อนี้นั่นก็คือการขนส่งทางบกนะครับ land แล้วก็ air นะครับ การขนส่งทางอากาศ และก็ sea นะครับ การขนส่งทางทะเล และถามว่า which of these means of transport is your favorite one และการเดินทางชนิดไหนที่นักเรียนชอบมากที่สุด ชอบเพราะอะไรนะครับ นี่คือคำแปล คุณครูก็เลยนำมาจัดให้ดังนี้นะครับผม ซึ่งได้แปลไปแล้วในเบื้องต้นนะครับ มาทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระบบการขนส่งทางบกก็มีรถตู้นะครับ มีม้านะครับ มี carriage ก็คือรถลากนะครับ ที่ใช้ม้า2ตัว 3 ตัว 4 ตัวอะไรก็ว่าไปตามที่ได้อธิบายไปนะครับนะ train รถไฟนะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ chariot carriage นะครับ wagon นะครับนะ stagecoach พวกนี้นะครับ คือรถลากที่ใช้ม้าใช้วัวลากนะครับนะ ส่วน metro นะครับรถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ hovercraft นะครับ เรือที่ใช้ความเร็วสูงนะครับ steam train รถไฟฟ้าพลังงานไอน้ำนะครับ bus รถบัสนะครับ motorbike รถมอเตอร์ไซค์ bicycle รถจักรยานยนต์ car รถยนต์นะครับ ส่วนการขนส่งทางน้ำนะครับ ผมก็มี steamboat นะครับ ก็คือเรือที่ใช้พลังงานไอน้ำนะครับ hovercraft ก็คือเรือที่ใช้ความเร็วสูง sailboat นะครับ เรือใบ ferry นะครับ ก็คือเรือเฟอร์รี่นะครับ ทับศัพท์ไปเลย cruise ship นะครับ ก็คือเรืออะไรนะ ตอนนี้เขาเรียก เรือที่ใช้ความเร็วสูงนะครับ เป็นเรือ cruise เรือสำราญแหมนึกภาษาไทยตั้งนาน เรือสำราญนะครับนะ ส่วนการโดยสารทางอากาศนั้นแน่นอนนะครับ airplane นะครับ ก็คือเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะครับ ก็คือเครื่องบินที่มีใบพัดหมุนนะครับ hot air balloon ซึ่งเป็นสมัยก่อนนะครับ ใช้ระบบบอลลูนระบบความร้อนนะครับ เป็นว่าจบหน้าที่ 32แหมจะดูใน YouTube รูปของคุณครูติดนิดเดียวนะครับ ไม่เป็นไรนะ เอาเป็นว่าเห็นแค่นิดเดียว แหมทำไปทำมานี่ภาพชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ ไปต่อหน้าสุดท้าย
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.